ใส์ไม่อย่างแรงแบบกูเรวจัดใส่ไม่ดัดแดงพุ่งเข้าหน้ามึงส์จนตาแดงจนทำมึงร้องไอสัตว์ว่าพวกกูลำเปเนี่วเวลามึง่สยุใครไม่ได้ก็ไม่ต้องร้องให้นกูจะตบไอพวกหัวกให้หัวแมงทิ่มไปลงกับพื้นนี่ซบ็อกซิ่งนะคบไอสัตว์เขาเปิดได้2ไม่ชันเมืเล้วกูจะบอกไอ้พวกอินดี้มันไม่มีพื้นดีให้พวกมึงด่า้ามึงเกิดมาได้เพราะเธอรู้ยาคุมหรือเป็นพ่อแม่มึงก็แดกยาบ้าเกิดว่ามึงไม่พอใจมึงก็เลิกเล่นแล้วไประบายสีกินปากเมนไม่ตั้ง มึงเลิกด่าคนนู้นคนนี้ปิงคนนู้นคนนี้ลาำได้แล้วไอสัตว์ไอปัญญาอ่อนแล้วเอาเวลามึงอะไอสัตว์ไปพายายามทำให้ตัวเองเก่งขึ้นในเฮียควาย